โอเคครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเข้ามารับชมด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมภูมิจากเพจ AraFamily นะครับก็สำหรับคลิปนี้เราอยู่ในเกมจอมยุทธถังซาน 3D นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวผมจะมาทำการสอนวิธีดาวน์โหลด แล้วก็สอนวิธีเข้าเล่นเลยนะครับเนาะ ก็ ในส่วนของอันดับแรกนะครับ อันนี้คือผมต้องบอกก่อนนะว่าผมเล่นในน็อกไอใน BlueStacks นะครับเนาะถ้าเป็นในส่วนของมือถือจะง่ายหน่อยนะครับเนาะก็ให้เราเข้าไปใน Google นะครับนะทั้งมือถือทั้งระบบปฏิบัติการ Android นะ ไอทั้งมือถือแล้วก็ในส่วนของระบบปฏิบัติการที่แบบว่าเป็นพวก Nox Player แล้วก็เป็นพวก BlueStacks นะครับนะแล้วก็ให้พิมพ์ในส่วนของ ไม่ใช่อันนี้ชื่อเกมนะครับ อันนี้ชื่อเกมนะ ให้พิมพ์คำว่าสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อน เนี่ยนะครับนี่ให้พิมพ์คำนี้นะเนี่ย Q O O อะไรเนี่ยครับนี่ตัวนี้เนาะ นะครับ นะมันเป็นแอปนะครับนะแล้วก็ให้กดเข้าไปดาวน์โหลดนะครับเนาะดาวน์โหลดของมันเนี่ยผมหาอยู่ว่าดาวน์โหลดมันอยู่ตรงไหนดาวน์โหลดมันอยู่ตรงนี้นะ เผื่อใครยังไม่รู้เนี่ยดาวน์โหลดมันอยู่นี่เว้ยผมก็นั่งหาอยู่ดาวน์โหลดมันคืออะไรวะนะครับให้คลิกเข้าไปดาวน์โหลดนะ ประมาณนี้นะครับนี่ กำลังดาวน์โหลดหากยังไม่เริ่มดาวน์โหลดอัตโนมัติกดตรงนี้นะครับนี่ผมก็กดตัวนี้เนาะ ปึ๊บเพื่อดาวน์โหลดแอปเขานะครับ นี่มันเด้งขึ้นมาแล้ว เนี่ยมันเด้งขึ้นมานะครับก็ให้เรากดดาวน์โหลดเลยนะครับ ดาวน์โหลดเลยนะแล้วก็ Open นะครับแล้วก็ติดตั้งนะครับ นะ โอเคเราติดตั้งเสร็จแล้วก็กดเปิดเลยนะครับ ต้องมีการปรับแต่งโอเคใช้งานและ restart โอเคครับเขาเหมือนจะให้ผม restart เนาะในส่วนของแอปนะครับนะผมก็ restart ใหม่แล้วกันเนาะง่ายๆเลย โอเคเปิดขึ้นมาแล้วนะครับเราจะเห็นแอปตัวนี้ใช่ไหมให้เรากดเข้าไปเลยนะครับให้เรากดเข้าไปเลยนะ โอเคมันจะเป็นประมาณนี้เนาะ เอา อะไรอีกนี่ อ๋อเขาจะให้เราล็อกอินนะครับว่าเราจะเลือกล็อกอินอะไรเนาะผมก็จะเลือกล็อกอินในส่วนของ Google นะครับ ในส่วนของ Google นะ โอเคประมาณนี้นะครับล็อกอินใน Google ผมขออนุญาตปิดไว้สักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับนะ โอเคเขาก็ขออนุญาตเรานะครับผมก็โอเคอนุญาตไปแล้วกัน เอ๊ะเรากดยกเลิกได้ไหมเดี๋ยวผมลองกดยกเลิกดู อ๋อกดยกเลิกมันก็ให้เราบังคับให้เราล็อกอินอยู่ดีเนาะแสดงว่าเราต้องกดอนุญาตนะครับนะ กดอนุญาตไปเลยนะครับ กดอนุญาตปุ๊บนะโอเคเราก็จะเข้ามาหน้าตัวนี้นะครับเนาะเขาบังคับให้เราต้องล็อกอินนะครับง่ายๆนะ แล้วคราวนี้ก็ให้เรากดไปที่ตัวนี้นะครับนี่ตรงที่มันเป็นรูป อะไรอ่ะเรียกว่าแว่นขยายเนาะแล้วก็กดแล้วก็ใส่ชื่อตัวนี้เข้าไปนะครับนี่เห็นไหม นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อมันในส่วนตัวของ ชื่อคลิปเกมแล้วกันนะครับนะประมาณนี้ นะให้เรากดค้นหาเลยนะครับ มันก็จะเป็นตัวนี้เนาะมันจะมีในส่วนของ จอมภูตถังซานเนี่ยจีนดั้งเดิมใช่ไหมอันนี้เป็นของเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับซึ่งผมจะไม่เล่นของจีนนะเพราะว่ามันสมัครยากนะครับเราจะไปเล่นในส่วนของไต้หวันนะ ไต้หวันอยู่ไหนเอ่ย เอ๊ะอย่าบอกว่าในส่วนของไต้หวันไม่มีเหรอ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ เอ๊ะมันต้องมีไต้หวันสิ จีนดั้งเดิม เอ๊ะอันนี้มันเป็นจีนนะดิ มันเป็นจีนมันเป็นจีน เกาหลีประเทศใช้ภาษาจีนโอเคประเทศใช้ภาษาจีน เอ๊ะทำไมมันมีแค่ อันนี้ถังซาน 3D อันนี้ของอะไรเอ่ย เอสักครู่นะครับสักครู่นะผมงงๆแล้วทำไมมันมีแต่แบบ อันนี้ถังซาน global เป็นถังซานของเรานะอันนี้ถังซานของจีน เอ๊ะทำไมเขาบังคับให้ผมเล่นแค่ของจีนอ่ะมันต้องมีไต้หวันด้วยสิ อย่าบอกว่าไต้หวันไม่สามารถเล่นได้หรอเดี๋ยวผมลองโหลดดูแล้วกันนะครับลองโหลดจีนดั้งเดิมมาดูนะ อ่ะว่ามันจะได้ไหม เอ๊ะถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะเป็นในส่วนของ ไต้หวันมันต้องมีสิแต่มันบังคับให้ผมเล่นจีนว่ะปกติมันต้องมีไต้หวันนะ งงเลยอันนี้งงเลยนะครับ เริ่มโอเคลองกดเริ่มดู ว่ามันจะเป็นในส่วนของ มันจะใช่ในส่วนของไต้หวันไหมนะ เสียงดังว่ะ โอเคลองโหลดแพดดูนะครับเพราะปกติมันจะเป็นไต้หวันนะเด้งขึ้นมาก่อนนะ ดาวน์โหลด1กิกนะครับนะ ประมาณนี้เนาะ ผมแบบตกใจนะว่าเอ้ยทำไมมันถึงเป็นของจีนเด้งขึ้นมาก่อนแทนที่จะเป็นของไต้หวันนะครับงงเลย โอเคครับเดี๋ยวผมลองดูอันนี้แล้วกันนะว่ามันใช่ไต้หวันไหมเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมจะลองใช้ชื่อของไต้หวันดูนะครับว่า มันจะใช้ได้ไหมเพราะว่าเมื่อกี้ผมพิมพ์ภาษาอังกฤษใช่ไหมมันอาจจะ ขึ้นแค่ของจีนใช่ไหมครับเดี๋ยวคราวนี้ผมจะลองพิมพ์แบบเป็นชื่อของไต้หวันดูนะครับถามว่าทำไมผมถึงเล่นไต้หวันเนาะอันดับแรกคือล็อกอินง่ายนะครับนะแล้วก็ ping ไม่เยอะนะครับ ping ไม่เยอะเราจะเล่นได้แบบลื่นไหลกว่าของจีนแต่ว่าถ้าสมมุติใครคิดจะเติมอ่ะในส่วนของค่าเงินของจีนจะถูกกว่านะครับเนาะในของไต้หวันเนี่ยจะแพงค่อนข้างแพงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครคิดจะเติมก็ไปจีนนะแต่ผมรู้สึกว่าเราไม่ได้เล่นกะจริงจังอยู่แล้วอ่ะผมเล่นแบบว่าเล่นเอาสนุกกับเพื่อนๆนี่แหละนะแล้วก็ของไต้หวันมันเลยแบบสะดวกสบายสำหรับทุกคนที่สามารถเข้ามาเล่นได้ใช่ไหม แต่ว่าในส่วนของแบบว่าจีนอย่างเงี้ยมันล็อกอินยากอ่ะต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นเนาะ แล้วก็ผมคิดว่าในอีกประมาณไม่เกินปีหน้าประมาณครึ่งปีอ่ะเดี๋ยวเกมเนี้ยก็เข้ามาไทย ผมก็เลยอ่ะเล่นรอแล้วกันนะครับ ประมาณนี้เนาะ โหนาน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 อยู่ เดี๋ยวรอดูว่าเป็นของจีนไหมถ้าเป็นของจีนเราก็ลบทิ้งนะเดี๋ยวไปโหลดของไต้หวันอีกแบบหนึ่งแล้วกัน นานไหมเนาะ อันนี้เป็นตัวใหม่ที่น่าจะเพิ่งเข้ามานะลูกปีปิตงเลยนะครับเนาะค่อนข้างแบบว่า สวยสดงดงามจริงๆนะต้องบอกเลยแล้วกัน เทพธิดา6ปีกนะ คือเกมนี้นี่คือทำโมเดลสุดยอดจริงๆนะครับ แต่ว่ามันโหลดช้าว่ะ น่าจะแตกไฟล์อยู่นะตอนนี้ ช้าว่ะ รอนานแล้วเนี่ย จะเล่นไหมเนาะวันนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตออกไปก่อนแป๊บนึงขออนุญาตออกไปก่อน ไปดูในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะลองใส่ชื่อที่เป็นภาษา ที่มันเป็นชื่อของเกมเซิร์ฟไต้หวันนะครับตัวนี้ดูดิมันจะขึ้นไหม มันก็ขึ้นเป็นจีนดั้งเดิมอยู่ดีว่ะ เอ๊ะหรือผมโหลดถูกเซิร์ฟแล้วว่ะ หรือผมโหลดถูกเซิร์ฟหรือว่าเซิร์ฟเขาโดนปิดไปอ่ะ เพราะปกติมันจะมีไต้หวันกับจีนนะ แสดงว่าตอนนี้มีอยู่เซิร์ฟเดียวอยู่ก็โอเค ลองมานั่งโหลด patch กันต่อไปดูแล้วกันว่าเฮ้ยมัน จะใช่ไต้หวันไหมแต่มันเขียนจีนดั้งเดิมว่ะ จีนดั้งเดิมนี่คืออะไรวะ ก็จีนปกติป่ะไม่ใช่จีนไต้หวัน นานละนานละ อ๋อแสดงว่าสำนักวิญญาณยุทธนี่คือแยกเป็นสองฝั่งเหรอเป็นฝั่งลูกปีปีตงกับฝั่งปีปีตงอย่างเงี้ยเหรอ อันนี้คือผมยังดูไม่ถึงนะผมก็เลยไม่รู้เพราะว่า เหมือนกับปู่ของ ลูกปีปีตงเนี่ยเขาถ่ายทอดพลังให้ ลูกปีปีตงใช่ไหม ก็เลยไม่รู้ว่าแบบว่า มันแยกเป็นสองฝ่ายหรือเปล่านะ โอเคน่าจะโหลดเสร็จแล้ว อ๋ออันนี้คือถูกแล้วครับอันนี้คือถูกแล้วนะให้เรา กดตัวนี้นะครับก็คือน่าจะเป็น login grade นะครับเห็นไหม เรากดปุ๊บมันก็จะเข้ามาให้เราแล้วแสดงว่าอันนี้ถูกแล้วครับตัวนี้คือถูกแล้วนะก็คือผมสามารถล็อกอินแล้วก็คือเข้าเล่นได้เลยตอนนี้นะครับ อันเนี้ยคือเซิร์ฟใหม่นะ เดี๋ยวไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวไลฟ์สดผมจะมาเล่นกับเพื่อนๆเอาแสดงว่าถูกเซิร์ฟครับถูกเซิร์ฟแล้ว ถูกเซิร์ฟแล้วถูกเซิร์ฟแล้วถูกเซิร์ฟแล้ว เซิร์ฟเวอร์ใหม่น่าจะเป็นตัวนี้เนาะผมอ่านไม่ออกนะครับประมาณนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันในเวลาประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่มแล้วกัน2 ทุ่มแล้วกันผมขออาบน้ำก่อนนะครับเนาะ โอเคเนาะแสดงว่าเราเล่นถูกเกมแล้วถูกเกมแล้วแสดงว่าโหลดไอ้จีนดั้งเดิมนั่นแหละ ที่มันเขียนว่าจีนดั้งเดิมแหละถูกแล้วก็คือไต้หวันแหละครับถูกแล้วนะ โอเคก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวมาเจอกันในส่วนของ live stream สดนะครับเล่นเกมจอมยุทธถังซาน 3D นะโอเคครับผมมาเล่นด้วยกันนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะก็สำหรับใครนะครับที่ชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยกดติดตามที่เพจ AraFamily ที่ Facebook ด้วยแล้วกันนะครับโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะใส่ชื่อไว้ให้ด้วยเนาะให้ทุกคนก๊อปไปชื่อภาษาอังกฤษนั่นแหละถูกแล้วนะครับแล้วก็มาก๊อปแปะไว้เนาะ